สวัสดีครับ ก็มาถึงช่วงการบ้านสแกนหุ้นทางเทคนิคประจำวันที่ หก เดือน แปด ปี สองพันห้าร้อยสิบสาม นะครับ ซึ่งตลาดเซ็ตของเราวันนี้ก็ดูแล้วก็ทรงตัวมาทั้งวันครับ มีขึ้นบ้างลงบ้าง แล้วก็ท้ายๆมีแอบลงมานะฮะ แอบลงมาหน่อยหนึ่งนะฮะ ทำให้ปิดไปที่ติดลบ สี่ จุดนะครับ หรือ ศูนย์จุดสามหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้นะครับ โดยหุ้นที่เราสแกนมาได้วันนี้อาจจะมีไม่เยอะมากนะครับ ไม่ค่อยเยอะมาก แต่ตัวที่เราสแกนมาได้นี้ก็ต้องเอาไปกรองต่อนะครับ เอาไปลองไปเลือกดูสัก หนึ่งถึงสอง ตัวเพื่อเพื่อที่จะ เอ่อเอาไปทำการบ้านต่อที่จะเทรดในวันพรุ่งนี้นะครับ แต่ก็ มันก็ไม่ได้ไม่ได้เป็นทุกตัวนะที่ว่าจะสามารถลงทุนได้วันพรุ่งนี้ แต่ว่าเป็นหุ้นทรงที่น่าสนใจนะครับ ก็ฝากตรงนี้ไว้ด้วย อย่าอย่าเพิ่งรีบลงทุนถ้ายังไม่ได้หาข้อมูลเพิ่มเติม เราก็จะสแกนมาทั้งตลาดแล้วก็กรุ๊ปรวมให้เหลือแค่นี้ก่อนนะครับ เพื่อย่น เพื่อช่วยย่นระยะเวลาให้กับเพื่อนๆนะครับ จะได้ไม่ต้องไปค้นหาในทุกตัวนะครับ ซึ่ง โดยส่วนใหญ่ที่ถ้าไม่สแกนติดมาเนี่ยก็คือจะเป็นหุ้นเทรนขาลงนะครับ จะเป็นเทรนลงซะส่วนใหญ่ แต่ถ้าตัวที่ติดมานี่คือจะเป็นหุ้นเทรนขึ้นทั้งนั้นนะครับ แต่ว่ามีตัวไหนบ้าง นะครับ ที่พอ เอ่อพอน่าลงทุนน่าสนใจลงทุนครับ รูปแบบกราฟของเขาจะเป็นยังไงเรามาดูกันครับ ตัวแรกของวันนี้นะครับ มีไม่เยอะมากนะครับ Advance นะครับ ตัว Advance วันนี้ขึ้นได้ดีในสองชั่วโมงสุดท้ายนะครับ ขึ้นได้ดีแหละแท่งสูงนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ดีเพราะว่าอะไรมี story อะไรหรือเปล่า รับข่าวดีเรื่องงบเรื่องอะไรหรือเปล่า เราต้องไปศึกษาต่อ นะครับ แนวต้านก็ค่อนข้างชัดเจนว่าอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ตรงนี้ว่าแนวต้านอื่นเขาเบรกมาหมดแล้วนะครับ นะครับ แล้วก็ ตรงนี้ ติดแนวต้านพอดีเลยวันนี้มาชนมาคือ หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดจุดห้า เป็นแนวต้านนะครับ แล้วถ้าผ่านไปได้แนวต้านถัดไปอยู่ตรงไหนนะครับ เราก็มองใน time frame day ก็น่าจะอยู่แถวจุดนี้ครับ สูงพอสมควรนะครับ คือ สองร้อยสี่ โดยประมาณนะครับ ถ้าผ่านไปได้ก็ไปดูกันที่ สองร้อยสี่ เลยทีเดียว เพราะนั้นตรงนี้ผมขอแนะนำว่าคนที่ยังไม่ได้มีหุ้นนะครับ รอยืน หนึ่งเก้าหนึ่งจุดห้า ให้ได้ก่อนนะครับ วันนี้วันนี้ยังไม่พ้นนะครับ ไปชนมารอบนึงแล้ว แล้วก็ย่อลงมานะครับ <coughs> ถ้ายืนได้เราค่อยตามไปแล้วกันนะครับ ใครที่มีหุ้นอยู่แล้วก็อย่าเพิ่งรีบขายรอดูก่อนเผื่อพรุ่งนี้เปิดไปแล้วยืนได้นะครับ ถ้ายืนไม่ได้ค่อยขายก็ได้ ตัวนี้ก็ค่อนข้างน่าสนใจในเรื่องของสภาพ สภาพคล่องเลยวันนี้ดีเลยนะครับ ดีโดยเฉพาะในสองชั่วโมงสุดท้าย เพราะนั้นใครใครที่เก็งกำไรพวกนี้พรุ่งนี้ก็ลองไปทำการบ้านดูนะ ท่านอาจจะมี เอ่อเขาเรียกว่าการสวิงที่พอจะให้จับรอบเทรดระหว่างวันได้หรืออะไรอย่างนี้นะครับ ส่วนใครที่อาจจะ ไม่ชัวร์หรืออะไรเงี้ยรอรอยืน หนึ่งเก้าหนึ่งจุดห้า ให้ได้นะครับ ก็ถ้า ถ้าได้ค่อยตามน้ำไปแล้วกันส่วนจุดคัดจุดอะไรนี้ผมขอไม่แจ้งเพราะว่ายังไม่ได้แนะนำให้ซื้อนะฮะยังยังไม่บอกว่า ยังบอกว่าให้รอดูก่อนนะครับ ดูตัวต่อไปครับ เอ ยู ครับ Time Frame หกสิบนาที ในลักษณะของกราฟมีแอบแดงในแท่งสุดท้ายแต่ว่าก็หลุดลงพยายามจะหลุดมาแต่ว่ามีดีดขึ้นกลับกลับขึ้นไปนะครับ ดีดกลับมาที่ แปดจุดเก้า เลยทีเดียวนะครับจุดกดมาที่ แปดจุดเจ็ด แต่ว่าดีดกลับไปเพราะฉะนั้น ในแท่งสุดท้ายนี้ผมว่ายังมีแรงหนุนอยู่ ครับดูจากไส้ไส้ด้านล่างตรงนี้แล้วก็ ในระหว่างวันเนี่ยมี Golden Cross แล้วล่ะนะครับมีในช่วงบ่ายสอง เที่ยงครับช่วงเที่ยงนะครับ แล้วก็บ่ายสองเนี่ยจะค่อนข้างขึ้นดีหน่อย <coughs> ก็ยินดีกับคนที่ได้ถือตัวนี้ไว้นะครับแล้วก็ ราคาปิดปัจจุบันนี้ก็ไม่ได้ปิดน่าเกลียดมากนักนะครับ วอลลุ่มเข้าดีนะครับ เข้าค่อนข้างค่อนข้างดี ในสองสามแท่งสุดท้ายเพราะฉะนั้นตัวนี้ แนวต้านนะครับแนวต้านอันนี้จัดอยู่ที่ต้นต้นน้ำนะ แนวต้านอยู่ที่ตรงนี้ครับ จุดจุดเดิมเมื่อเดือนที่แล้วนะครับเดือนที่แล้ว เก้าจุดเจ็ด ครับ ก็ยังไปได้ประมาณแปดสิบสตางค์เลยทีเดียวนะครับเกือบบาทเลยนะครับ จุดจุด stop loss ก็อยู่ที่ประมาณ แปดจุดหกห้า นะครับ แถวๆเนี้ยแถวๆหลังหลังจุด Golden Cross ตรงนี้นะครับผมก็ว่าน่าจะโอเคในจุด stop loss นี้นะครับเพราะนั้นจะขาดทุนประมาณยี่สิบห้าสตางค์นะครับแต่ว่าลุ้นลุ้นไกลเลยนะครับลุ้นแปดสิบสตางค์ประมาณนั้นเลยครับ ตัวนี้ก็น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับพรุ่งนี้เก็บไว้เก็บไว้ดูนะครับกก็ผมว่าสวยนะครับ เรามาดูตัวต่อไปนะครับ อ่าตัวนี้เป็นหุ้นการบ้าน บี ไอ ของเรานี่เองครับซึ่งเมื่อวานนี้ใครฟังดูก็จะจะรู้นะครับว่า กำไรของเขาน่าสนใจไหมแต่ วันนี้ขึ้นนะฮะเพราะฉะนั้น ถามว่าผมตามเล่นไหมไม่ได้ตามครับ ด้วยดู ในเรื่องของ ปัจจัยเชิงพื้นฐานตัวนั้นงบที่ออกมาโตโตค่อนข้างดีแต่ว่า ไปส่องดูแล้วก็จะเป็นกำไรพิเศษนะครับ ก็เลยเลยไม่ได้ให้นัยยะตรงนี้มากแต่ว่าวันนี้ขึ้นดีนะ ผมก็คิดว่ามันจะแดงเท่าไหร่แต่มันขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นแสดงว่าตลาดก็เขาเรียกว่าตกใจงบการเงินที่ออกมานะครับแต่ผมดูไส้ในแล้วก็คือไม่ไม่ได้ใช้ไม่ใช่กำไรแท้จริงนะ เป็นกำไรพิเศษ เอ่อแต่ว่าคนที่เข้าไปก็กำไรแล้วล่ะนะครับก็ก็ยินดีด้วยเพราะฉะนั้น ก็ขอให้รันต่อไปนะครับแล้วก็ถ้าเขาทุบก็ออกแล้วกันนะครับ โดยถ้าใครคิดจะเข้า ราคา หกจุดหนึ่ง ตรงเนี้ยได้ไหมก็ได้แหละแต่ว่ามีแนวต้านอยู่ตรงปลายยอดก็คือ หกจุดสองห้า นะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครเข้าเข้าตรงนี้ผมแนะนำว่าหลุดหกก็น่าจะออกแล้วนะครับ ยอมขาดสักสองช่องพอนะครับตัวนี้นะครับ ว่าผมผมดูแล้วผมก็ไม่ค่อยชอบทางเชิงพื้นฐานนะแต่ว่าเราคุยคุยคุยกันเชิงเทคนิคตรงนี้ก็ตามน้ำไปเรื่อยๆนะครับ เอาเป็นว่าแนวเทคนิคจะต้องตามน้ำแล้วนะถ้าว่าแนวพื้นฐานก็คงคงจะไม่เล่นนะครับ <coughs> เรามาดูตัวต่อไปนะครับ ที เค เอ็น Time Frame หกสิบนาทีนะครับ ตัว ที เค เอ็น เนี่ยในระหว่างวันเนี่ยค่อนข้างดีเลยวันนี้ผมตอนเช้าเนี่ยผมก็สแกนเจอ นะครับในช่วงเช้าเลยคือเจอเกิด golden cross ตรงนี้แล้วมันก็ไปนะครับ มันก็ไปช่วงสิบโมงเนี่ยผมก็ไล่ตามกันนะครับสุดท้ายก็มาได้ราคากันประมาณ เก้าจุดสาม เก้าจุดสองห้า แถวๆนี้แหละครับ นะครับก็เพราะว่าสองชั่วโมงสุดท้ายเนี่ยมีย่อลงมาเพราะฉะนั้นใครใครไม่ชอบทรงว่าย่ออะไรตรงนี้ก็ไม่ต้องเข้านะแต่ผมว่า ในทรงตรงนี้ยังยังไม่เสียหายนะครับ ยังยังยังไม่ถึงขั้นว่าเสียทรงขอได้ลุ้นก่อนตัวนี้ถ้าหลุดเก้าบาทก็เพ่นนะครับหลุดเก้าบาทก็เพ่นใครที่เข้า เก้าจุดสองห้า เนี่ยก็ยอมขาดทุนไปยี่สิบห้าตังค์ นะครับผมมองว่า จุด golden cross เขาอยู่ประมาณเก้าบาทตรงนี้ครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ยังยังถือเล่นได้รอรอดีดรอบสองนะครับในวันนี้ในชั่วโมงท้ายๆนี่มีมีแอบย่อมีแอบโดนถ่ายทางกำไรมานิดหน่อยนะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จัดอยู่ในหุ้นในหุ้นต้นน้ำนะครับเพราะว่าผมดูว่ามันยังโค้งโค้งแบกกระทะอยู่ สีแดงตรงนี้ยังอยู่ในเทรนอยู่นะครับยังไม่ได้เสียหายมากนะครับ ยังไม่ได้เป็นอะไรมาก ก็ตามไปครับถ้าผ่านไปได้นะครับผ่านจุดแนวต้านประมาณของวันนี้ก็คือ เก้าจุดสี่ห้า ตรงเนี้ย ผ่านไปได้ก็ไปมองกันตรงตรงยอดข้างบนนี้เลยครับตรงนี้ครับที่เคยติดกัน ที่มีคนเคยติดคือมา สิบจุดสอง สิบจุดสาม ประมาณนี้นะครับ ก็ไปกันได้เป็นบาทเลยทีเดียวนะครับก็ยังค่อนข้างกว้างแต่มีข้อแม้ว่าอย่าหลุดเก้าบาทนะครับ ดูตัวถัดไปนะครับต่อไปเป็น time frame เป็น time frame day นะครับเป็น time frame day ตัว time frame หกสิบนาทีหมดไปแล้วนะครับ สามสี่ ตัวนะครับมีแค่นั้น <coughs> มาดูตัว time frame day วันนี้แรงเลยทีเดียวนะครับเป็นหุ้นตัวที่สแกนเมื่อวานด้วยสแกนติดมาเมื่อวาน เอ ยู ซี ที ครับ ผมมองว่าถ้าปิด ceiling เนี้ยเขายืนอมองว่าจะยืนเหนือแนวต้านเดิมได้หรือยังว่าผมมองว่าได้แล้วนะครับแนวต้านเดิมประมาณเก้าบาท นะครับ ปัจจุบันนี้ เก้าจุดหนึ่งศูนย์ นะครับ ก็ volume ส่งดีมาก ส่งครับเขาเรียกว่าแรงหนุนส่งดังนั้นถ้าพรุ่งนี้ไม่ได้หลุดเก้าบาทก็น่าตามไปนะน่าตามไปต้องดูด้วยว่าเปิดยังไงเปิดหลุดเก้าบาทก็เพ่นแล้ว นะครับตอนนี้ลองลองเข้าไปขำๆแล้วก็ cut stop loss ประมาณสักเก้าบาทแล้วกันนะครับแคบๆพอนะครับ ก็กลัวเหมือนกันถ้าเขาทุบเขาก็ทุบทุบแท่งยาวเหมือนกันนะ นะครับถ้าตราบใดที่เขาทุบยาวเกินครึ่งหนึ่งของแท่งหน้าเนี่ยก็คือน่าจะจบแล้วล่ะ นะครับใครจะใช้ stop loss เก้าบาทก็ได้หรือว่าจะใช้ครึ่งแท่งตรงนี้ก็ไม่ผิดนะแต่จะลึกหน่อยนะถ้าครึ่งแท่งนะ แปดจุดหก ไปทีเดียวนะครับผมผมแนะนำให้ใช้จุดที่เขาเบรกขึ้นไปตรงนี้แล้วกันเก้าบาทนะครับ นะครับเป็นจุด stop loss ครับแคบๆแล้วกันเสี่ยงเอา ข่าวยอมขาดทุนไปสิบ สิบสตางค์อะไรเงี้ยครับสำหรับสายตามน้ำนะสายหุ้นเขื่อนแตกก็อย่างนี้นะครับ ต้องมีจุด stop loss นะครับ ตัว เอ ยู ที ที นะครับก็ไว้ดูหน้างานพวกนี้อีกทีหนึ่ง มาดูอีกหนึ่งตัวครับเป็นหุ้นเรียบๆนะครับค่อยๆไปค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับ ซี เอส จี โดยจัดเป็นหุ้นต้นน้ำ นะครับ เสียเพียงแต่ว่าวันสองวันก่อนหน้านี้ถ้าเป็นแท่งเขียวหน่อยจะสวยมากเลยนี่ยังเหลืองๆอยู่นะแต่ว่าวันนี้เขียวดีนะครับเขียวค่อนข้างดีเลยล่ะ แล้วก็ออกแนวว่าโค้งโค้งปลายนะครับแนวต้านก็ชัดเจนว่าอยู่ตรงนี้ครับ จุดนี้ครับ แนวต้านคือ สองจุดหกสอง ปัจจุบัน สองจุดสี่แปด ก็ยังไปได้ประมาณสักสิบสี่สตางค์ สิบสี่สตางค์ในหุ้นราคาสองบาทกว่าอย่างนี้หลายเปอร์เซ็นต์นะไม่ใช่ไม่หลายครับเยอะเลยครับ หลายเปอร์เซ็นต์แน่นอนเราคำนวณคำนวณเปอร์เซ็นต์ดู จุด stop loss อยู่ สองจุดสี่ ครับอยู่หลังจุดหลัง Golden Cross นะครับเพราะฉะนั้น ตรงนี้ก็ถ้าไม่หลุด สองจุดสี่ศูนย์ ก็ถือไปเรื่อยๆนะครับเป็นลุ้นเอา สองจุดหกสอง ก็ค่อนข้างน่าสนใจเลยทีเดียวครับ volume ดีครับเป็นหุ้นหุ้นที่ volume ดีต่อเนื่องแหละแต่ว่าราคาก็ ไม่ได้ลดผลอะไรมากนักนะนะครับเราสังเกตเห็นแท่งแต่ละแท่งของแต่ละวันเนี่ยไม่ไม่กว้างไม่สูงมากนะ ยกเว้นในวันวันของวันนี้ครับก็ค่อนข้าง สูงเลยทีเดียวนะครับเพราะนั้นใน time frame day ซี เอช จี ตรงนี้ก็น่าน่าเข้าลงทุนสำหรับสาย ที่ไม่ชอบ เอ่อความผันผวนสูงมากนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวเลือกหนึ่งที่ดีนะครับ เรามาดูตัวต่อไปนะครับดูตัวต่อไป ตัวต่อไปถัดจาก ซี เอช จี คือ ไอ พี วันนี้ก็ขึ้นดีหลายเปอร์เซ็นต์เลยครับแต่ว่า มีข้อสังเกตนิดนึงว่า ขึ้นมาติดแนวต้านนะครับแนวต้านเขาก็อยู่แถวนี้แหละนะครับแถวยอดนี้นะครับ สิบสองจุดหนึ่ง นะครับวันนี้ก็ไป test มาประมาณ สิบเอ็ดจุดเก้า แล้วนะครับ โดย ผมแนะนำให้คนที่เทรดมันเป็นหุ้นต้นน้ำก็จริงนะครับเป็นหุ้นต้นน้ำเพราะว่ามี Golden Cross ตรงเนี้ย แต่เผอิญว่าไปติดแนวต้านอยู่ขอให้ผ่าน สิบสองจุดหนึ่ง ไปได้นี่น่าสนใจนะ นะครับสำหรับราคาปัจจุบันเนี่ย สิบเอ็ดจุดเจ็ด ใครที่ อยากจะตามน้ำตรงนี้อาจจะได้กำไรสัก สามสี่ ช่องก็โอเคแต่ว่าอย่าลืมคัด คัดคัดสั้นกว่านั้นนะถ้าคุณลุ้นกำไรสี่ช่องตรงนี้คุณอาจจะคัดสามหรือสอง นะครับก็คือสิบ สิบเอ่อยี่สิบตังค์หรือสามสิบตังค์ก็ได้ แต่ณจุดนี้ผมว่าขอให้ยืนได้ก่อนแล้วกันมีมีเขียวสักแท่งหนึ่งนี่เป็นหุ้นเขื่อนแตกเลยนะ ถ้ามีเขียวยาวๆเท่ากันเนี่ยสักแท่งหนึ่งก็ดีแต่ถ้ามันไม่เขียวนี้ก็ไม่ต้องไม่ต้องเทรดครับวันถัดไปนะครับถ้าวันถัดไปไม่เขียวไม่ต้องเทรด โดย คนเทรดก็น่าจะมีจุด stop loss ด้วยนะครับโดยเอ่อราคาค่อนข้างใกล้แนวต้านผมว่าเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนนะเฝ้าดูเฉยๆก่อนนะครับ วันนี้ก็ขึ้นดีมากเลยนะขึ้นค่อนข้างดีครับ ไอ พี Inter Pharma นะ เรามาดูตัวถัดไปนะครับ ที เอส อี ที เอส อี ใน time frame day มีมีติ่งเขาเรียกว่ามีติ่งปลายๆนะครับ volume ดี มาจากไหนไม่รู้ว่าเพียบเพียบเลยนะครับ อ่าเราอาจจะต้องไปเช็คงบการเงินเช็คอะไรต่อว่าออกหรือยังหรืออะไรเงี้ยก็ เข้ามาถึงตรงที่เป็นจุด แนวต้านละสำหรับใครที่จะเข้าไปเนี่ยรอก่อน รอให้ยืน สามจุดหนึ่งแปด ได้ก่อนวันนี้ไปมารอบนึงแต่ไม่สามารถยืนได้แล้วก็ลงมาที่ สามจุดหนึ่งสี่ เดี๋ยวพรุ่งนี้ขอดูครับถ้าเขียวอีกแท่งหนึ่งแล้วโผล่น้ำแหลมมาข้างบนนี้ครับเขียวตะไงข้างบนนี้หน้าตาม หน้าตามไปเพราะนั่นคือการเบรกแนวต้าน แต่มันจะเป็น false break หรือเปล่าเดี๋ยวค่อยดูนะครับเพราะฉะนั้น พรุ่งนี้จะเป็นจุดวัดแล้วว่าจะเข้าได้หรือไม่ได้แต่อย่างน้อยเราก็เก็บไว้ดูได้ก่อนเพื่อที่จะใช้ตัดสินใจ หน้างานอีกทีได้นะครับเรามาดูอันตัวนี้ดูก่อนนะอย่าเพิ่งทำอะไรนะดูดูอีกตัวหนึ่งครับ ตัวถัดไปครับ ที ที ซี แอล อ่า ที ที ซี แอล วันนี้แท่งสูงเลยนะครับ แท่งสูงเลย แล้วก็เป็น Golden Cross แล้วด้วยนะครับเป็นแล้วด้วยนะครับ รอแท่งสนับสนุนในวันถัดไปจะรอดไม่รอดไม่รู้นะครับ แต่ลักษณะของหุ้นตัวนี้ถ้ามีแท่งยาวๆยาวประมาณเนี้ยประมาณนี้นะครับผมอ่าโดยเฉพาะเกิดที่ต้นเทรนหลัง Golden Cross เนี่ยผมว่ามีแรงมีแรงส่งนะ ครับอาจจะมีแรงส่ง อ่าเป็นยังไงก็ค่อยค่อยไปดูหน้างานโดยจุด stop loss ใช้ประมาณครึ่งแท่งนะครับ ครึ่งแท่งกำลังดี ประมาณสามบาทนี่แหละครึ่งแท่งครับใช้จุดสามบาทก็ได้ครับ นะครับ ถ้าไม่หลุดสามบาทถือต่อถ้าหลุดเพนนะครับหลุดเพนได้เลย แนวต้านก็มีอยู่สองสามแนวต้านนะครับแนวต้านแรกอยู่ตรงนี้ครับ แนวต้านสองอยู่ตรงนี้ แนวต้านสาม อยู่ตรงนี้นะครับถ้าตัวนี้ถ้าจะเล่นจริงๆนี่สามด่านนะครับสามด่านแต่ว่าจุดยอดสุดก็คือ สามจุดเก้าศูนย์ ครับแนวต้านถัดไปคือ สามจุดสองแปด นะครับก็อีกสิบสี่สตางค์ถัดจากนี้นะครับแล้วก็ stop loss สิบสี่สตางค์ ครับก็ถามว่าพอที่จะได้ลุ้นไหมโอเคครับพอที่จะได้ลุ้นนะครับ ขาดทุนสิบสี่กำไรสิบสี่นะตัวนี้แต่ว่าถ้าผ่านไปได้ก็ สามจุดห้า อ่าโอเคก็ขอให้จุด Golden Cross ตรงนี้ก็จะไม่มี error signal นะครับขอให้ตัดแล้วผ่านไปเลยนะครับเรียงเรียงกันไป เก็บไว้ดูได้นะครับมันดีก็ค่อยตามน้ำเข้าไปนะครับถ้าไม่หลุดสามบาทไม่ต้องหนีไม่ต้องทำอะไรนะแต่ถ้าหลุดถ้าหลุดก็เพ่นตัวนี้นะครับ มาดูอีกหนึ่งตัวครับ ตัวนี้หายไปนานครับกลับมาอีกแล้วนะครับ วาย จี จี นะครับ ตอนที่หายไปนานเพราะว่า volume เขาเขาไม่ค่อยดีในช่วงนี้หมายถึง volume ทรงๆราคาหุ้นก็ทรงๆนะไม่ได้ไม่ได้แย่อะไรในช่วงหลังๆนี้นะครับ แต่วันนี้มามาค่อนข้างดีครับแท่งแท่งเนี้ยเริ่มสูงขึ้นกว่าวันก่อนหน้าสี่ห้าวันนี้แหละ เริ่มสูงขึ้นแต่ว่ายังไม่ได้สูงถึงขั้นน่าพอใจมากต้องมันต้องสูงอย่างนี้ครับ สูง สูงเท่ากลุ่มนี้น่าพอใจนะครับ น่าพอใจแต่ว่าขอให้มันเป็นจุด จุดเริ่มเทรนใหม่ก็คือมันจะสูงประมาณนี้แหละ สูงประมาณแท่งนี้ ถ้าพรุ่งนี้ได้สักแท่งสูงนะน่าน่าจะเป็นจุดเริ่ม แต่แนวต้านของเขาก็ค่อนข้างชัดเจนว่ามันอยู่ตรงนี้ อยู่นี้ผมว่าแนวต้านตรงนี้เป็นแนวต้านใหญ่มากนะ ใครที่เทรดตัวนี้รอยืนสิบสี่บาทก่อนได้ไหมนะครับ ถ้ายืนไม่ได้ ยืนไม่ได้ก็ไม่ต้องเทรดนะครับจากราคา สิบสามจุดหก นี้ มันยังไปที่ประมาณสักสี่สิบสตางค์นะครับสี่สิบสตางค์ ก็ มีแนวโน้มที่จะ ผ่านไหมผมว่ายังยังยากลำบากที่จะผ่านนะ โดยจุดคัดอยู่ประมาณ สองจุดแปด นะครับจุดทำกำไรอยู่สิบสี่ ดูแล้วก็ ยังไม่น่าคุ้มที่จะลงทุนนะแต่แต่น่าเฝ้าน่าเฝ้าน่าติดตามว่า มันจะเป็น จุด ที่เบรกแนวต้านเดิมได้ไหมถ้าเบรกไปได้น่าสนใจนะครับสิบสี่ทีเดียว ถามว่าสิบสี่ราคาสูงไหมก็สูงมากแหละ สูงมากถ้าเทียบจากที่มันไล่ขึ้นมานะแต่ว่า ดูแล้วเขาจะเล่นใหม่รอบสองหรือเปล่าครับตรงจุดนี้นะครับ ขึ้นใหม่หรือเปล่า แต่ถ้าเขาเล่นเขาก็จะเล่นอย่างต่อเนื่องนะนะครับ เขาเขาก็จะเอาเอาขึ้นไปหลายไปหลายบาทเลยล่ะนะครับหลายบาทเลย ต่อหนึ่งครั้งต่อหนึ่งรอบนะครับ สำหรับตัวนี้ถามเพราะว่าผมกล้าไหมผมก็ยังไม่กล้านะครับแต่ว่าสแกนติดมาก็เอามาโชว์ครับ ครับโดย <coughs> หุ้นต้นน้ำที่เล่นง่ายๆผมผมคิดว่ามี ซี เอช จี นะครับมี ที่เป็นต้นน้ำแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งที่ time frame หกสิบนาทีที่น่าสนใจผมว่าสนใจ เอ ยู นะครับผมว่าน่าสนใจนะแต่ว่าลงทุนได้หรือไม่ดูหน้างานอีกทีครับมันก็มันก็ตอบยากนะ ณจุดนี้นะครับถ้าพรุ่งนี้ volume มันไม่มีเงียบกริบทั้งวันมันก็เต้นเทรดไม่ได้ ถ้า volume มีแต่ว่าเป็นมีแบบทุบก็มันก็ไม่รอดนะครับ นะครับนี่ เอ ยู นะครับ กราฟก็ค่อนข้างน่าสนใจแม้ว่าจะแดงแท่งสุดท้ายแต่ว่ามีดันราคาขึ้น แอดวานก็น่าสนใจครับ แอดวาน แอดวานวันนี้ก็มาดีเลยทีเดียวนะครับโค้งมาแต่ไกลนะครับเป็นเป็นกระทะโดยสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วด้วยดูว่าจะพ้นไปได้หรือไม่นะ ทะลุไปได้หรือไม่ ก็ค่อนข้างน่าสนใจครับตัว ที เค เอ็น ก็น่าสนใจนะครับ ที่จริงไทยคมวันนี้กราฟก็สวยนะแต่ผมไม่ค่อยชอบชอบงบของเขานะครับ งบออกมาดีแต่ว่ากำไรไม่ไม่ไม่ค่อยแท้เท่าไหร่ ไอ พี ซี เอช จี เอ ยู ซี ที ก็มาดีครับวันนี้ ครับก็มาดีก็มาดีเลยทีเดียวนะครับในอันนี้เป็น time frame หกสิบนาทีนะก็ขึ้นทั้งวันเลยนะครับ trailing ด้วยนะครับ แล้วก็ time frame day ก็กำลังลุ้นนะครับว่าจะไปต่อไหมแต่มันเขาผ่านแนวต้านมาได้เรียบร้อยแล้วนะครับ เอ ยู ซี ที ก็น่าสนใจนะครับก็น่าสนใจโอเคเอาไปทำการบ้านกันต่อนะ ก็ในข้อมูลเพียงเท่านี้มันอาจจะไม่เพียงพอที่จะลงทุนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ บางทีเราก็พลาดได้ถ้าเราไม่เอาไปค้นหาอะไรพวกนี้ต่อหรือว่าถ้าเราไปค้นหาต่อแล้วเราไม่ชอบเลยสักตัวก็ไม่เสียหายเพราะว่า ในวันพรุ่งนี้ตอนเวลาตลาดเปิดอะไรเงี้ยเราสแกน real time ได้นะครับ หุ้นที่ไม่ได้อยู่ใน list ที่เราทำการบ้านวันนี้มันอาจจะเพิ่งโผล่มาในวันพรุ่งนี้ ก็เป็นได้ถ้าเราสแกนเป็นนะ สำหรับสำหรับคนที่สแกนไม่เป็นก็ยากหน่อยนะครับสำหรับที่จะเก็งกำไรก็อาจจะได้ราคา หลังตลาดปิดอย่างที่เราดูคลิปนี่แหละเป็นราคาหลังตลาดปิดไงแต่ถ้าคุณสแกนเป็นอย่างตัว เอ ยู ซี ที หรือเงี้ยคุณอาจจะได้ราคาตั้งแต่ต้นน้ำนะครับอะไรเงี้ยนะครับ ตั้งแต่เขาเกิด Golden Cross ใหม่ๆอะไรก็ว่าไปคือเพิ่งจะสแกนเจอ real time เหล่านั้นอ่าก็ ขอให้ไปศึกษาความรู้อะไรพวกนี้เพิ่มเติมเพื่อที่จะได้เข้าหุ้นในราคาดีๆนะครับ หุ้นที่กำลังเพิ่งเริ่มต้นไปนะครับหรือหุ้นที่ กำลังจะเป็นหุ้นเขื่อนแตกใหม่ๆเลยอะไรเงี้ยก็ ก็อาจจะช่วยท่านได้นะครับ แต่ตามที่บอกว่าถึงอย่างไรก็ตาม การลงทุน ตรงนี้นะครับ มันจะต้องอาศัย ความขยันนะครับอาศัยประสบการณ์อาศัยอะไรพอสมควรนะครับ มันถึงจะ เลือกหุ้นได้ค่อนข้างดีแล้วก็แม่นยำนะครับเพราะมันก็ไม่ทุกตัวที่มันจะลงทุนได้นะครับบอกเลย หน้างานบางทีวันนี้สแกนตอนเย็นมาอย่างสวยแล้วแต่พรุ่งนี้เช้าไม่ดีเลยเงี้ยก็มี นะครับพอเปิดมาก็แดงโล่มาเลยก็มีนะครับ แล้วก็บางตัว สแกนมาติดแล้วทำการบ้านไปเลือกไปอย่างดีพรุ่งนี้เช้าพุ่งพุ่งพรวดๆเลยมันก็มี นั้นเพราะฉะนั้น การดูการบ้านเพิ่มเติมดูหน้างานอะไรพวกนี้สำคัญประสบการณ์ก็สำคัญ นะครับก็ค่อนข้างสำคัญเลย แล้วก็อีกเรื่องก็คือจุด stop loss นะครับ ก็ควรจะมีในใน ในสายอาชีพของคนเก็งกำไรยังไงก็ต้องควรจะต้องมีจุด stop loss นะ เพราะถ้าเขาทุบแล้วเขาก็โดยส่วนใหญ่หุ้นตัวนี้เป็นหุ้นขาขึ้นนะครับถ้าเขาทุบ เรียบร้อยก็แสดงว่าเขาเลิกเลิกเล่นไปละเขาก็จะมูฟไปตัวอื่นกันแล้วนะฮะ เพราะนั้นจุด stop loss ควรจะสั้นสั้นกว่าจุด take profit นะครับสมมติว่าคุณ take profit เห็นและเห็นแนวต้านแล้วอยาก take แถวนั้น take profit ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับกำไร ห้าเปอร์เซ็นต์ จุด stop loss ควรจะแคบกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่ใช่ว่า stop loss กันที ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยเอากำไร ห้าเปอร์เซ็นต์ งั้นไม่ใช่ครับนั้นอาจจะผิดหลักนิดนึง นะครับผิดหลักพอร์ตมันจะไม่โตนะครับ อ่าก็ฝากไว้เท่านี้แต่วันนี้ขอบอกไว้ก่อนว่าเดี๋ยวเรามีการบ้านหุ้น วี ไอ ด้วยมีงบออกหลายตัวเลยนะครับสำหรับใครที่ชอบแนวนี้เพราะว่า งบค่อนข้างสะท้อน ราคาเนี่ยค่อนข้างสะท้อนจากงบโดยตรงนะใครใครที่เฝ้าการบ้านอยู่จะจะรู้ดีเลยแล้วก็คุณอาจจะได้หุ้นดีๆไว้เทรดจากการบ้านหุ้น วี ไอ ด้วยนะครับ งบส่องไปส่องงบกันดูนะครับใน อี พี ถัดไปต่อจากนี้แหละอีกชั่วโมงนึงหลังจากนี้แหละครับที่เรา ลงลงคลิปไว้ครับแล้วผมจะลงอย่างต่อเนื่องเลยเพราะว่าหลังจากจบคลิปนี้ผมผมจะส่องการบ้านหุ้น วี ไอ ทันทีนะฮะ และก็ต้องขอบคุณมากครับเราเจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับสำหรับ อี พี นี้ขอบคุณมากครับ